ราคาทองคำวันที่27 ตุลาคม 2568 9:22 น.ภาพรวมราคาทองคำปรับลดลง600บาท โดยมีการปรับ2ครั้งด้วยกันครั้งที่1นะครับ 9:05 น.ปรับลดลง550บาท ครั้งที่2 9:22 น.ปรับลดลง50บาท สรุปราคาทองคำแท่งรับซื้อ 63,000 บาท ขายออก 63,100 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 61,746 บาท 68 สตางค์ ขายออก 63,900 บาท มีการปรับทั้งสิ้น2ครั้งนะครับ สรุปแล้วลดลง600บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากทองคำราคา .com ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามข่าวสารราคาทองคำอย่างต่อเนื่องผ่านช anel เราได้เลยนะครับ